กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปดูข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเตรียมตัวให้พร้อมสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยจ้า
เออ
ยิ่งสแกนมากยิ่งมีสิทธิ์นะคะในการที่แบบว่าเอาไปลุ้นแบบในรายชื่อแบบว่าจับชื่อผู้โชคดีในการลุ้นทองของเรานะคะเดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะจะรู้ครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ อืม ใช่แล้ว อืม สิบหกพฤษภาคมเออ
เอ อดูข่าวไปเพลินๆนะคะก็สแกน คิว อาร์ Code เก็บไว้ก่อนด้วยนะคะ
สแกนทั้งวันไปเลยจ้ามาเลยค่ะแตงโมแตงโมแตงโม
ใช่ค่ะ นี่
ซ้อมคอรอไว้ก่อน
หนังคอเหี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
เว้ยเพิ่งดึงออกมาเมื่อกี้
ค่ะ
ไม่ได้ข่าวว่าเจ้าของเพลงเนี้ยเขาจะไม่ร้องเพลงแล้วหรอ
พี่จินตหรา
คนติดต่องานต่างประเทศไม่ไปจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณพี่เอาไงอ่ะ
นั่งเครื่องแล้วปวดหัว
ตายคุณพี่
โอ้ อะไปดูนิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยไปเจอพี่จินตหราพูนลาภมาก็เปิดใจกับเราว่าทุกครั้งที่ได้เห็นภาพข่าวการสูญเสียจากตึกสตงถล่มอันนี้ขอเข้าเรื่องแบบเพจบ้านการเมืองนิดนึง
ค่ะ อืม อืม
ต้องน้ำตาคลอทุกครั้งเลยเอ้ยจินเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยครอบครัวญาติๆเนี่ยรวมไปถึงตัวเองนะก็เคยทำงานก่อสร้างอยู่ไซต์งานเลยเข้าอกเข้าใจชีวิตความเป็นอยู่เหมือนกันกว่าจะได้เงินแต่ละบาทโอ้โหคุณผู้ชมเหนื่อยแทบขาดใจสุดท้ายเนี่ยต้องเสียชีวิตอยู่ในซากตึกถล่มอันนี้เศร้าจริงๆส่วนไอ้จินเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยมันทำให้อาการแพนิคของตัวเองเนี่ยกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าห้องน้ำแล้วกลัวไม่กล้าหลับตาเอ้าเพราะว่าคิดไปว่าเฮ้ยแผ่นดินมันมันจะไหวทุกครั้งเลย
อืม คือหลายคนก็มีอาการเหมือนเหมือนพี่จินนะเอา
เออนะคะอ่ะเอ้ยจินค่ะเลยอยากขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวผู้ประสบภัยทุกคนนะโดยเฉพาะชาวอีสานบ้านเดียวกับเอ้ยจินคุณผู้ชมไปฟังเสียงจ้า
ค่ะ
ญาติของพี่จินเองก็เคยมาเฮ็ดงานเกี่ยวกับเฮ็ดจั่งซี้จั่งใดขอเป็นกำลังใจค่ะ
คันมีโอกาสอยากสิไปซอยเพิ่นอยู่บ่ค่ะ
ก็อยากส่งกำลังใจแล้วก็อยากซอยเพราะว่าเบิ่งข่าวตลอดเพราะว่าเอ่อพี่จินเองนี่เป็นคนขี้ตกใจเนาะค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเฮาน่ะสิบ่ทันได้ปูนทับหรือว่าว่าสิสิช็อกก่อนเวลาเฮาสิออกไปข้างนอกอ่ะเฮาสิย้านแล้วบางครั้งเชื่อไหมคะพูดยาวนิดนึงขนาดอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำอ่ะยังไม่กล้าหลับตาตั้งแต่วันนั้นมา
โอ้โหนะคะอ่ะ
อืม เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจอยู่แต่ใดๆคือทรงผมเนี้ยทำให้พี่จินหน้าเด็กตลอดเวลาค่ะพี่ขา
ค่ะ อืมน่ารัก
แล้วไอ้จินน่ะก็ฝากแก้ข่าวที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าพี่จินตหราเนี่ยนะแขวนไมค์ลาวงการไปแล้ว
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเอ้ยจินก็แค่รับงานน้อยลงค่ะอย่างคอนเสิร์ตถ้าไม่รู้จักไม่จำเป็นก็ไม่ไปนะจะเน้นเข้าห้องอัดทำเพลงใหม่เรื่อยๆค่ะแล้วที่ไม่รับงานไม่ใช่ว่าเชิดว่าหยิ่งอะไรนะแต่เป็นเพราะว่าตอนนี้เอ้ยจินเกิดเพิ่นเฒ่าแล้วถ้าเพิ่นบอกอย่างนี้อายุเยอะแล้วเออ
นี่ จ้ะ อุ้ยไม่เท่าหรอกเออ
เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมันวิงเวียนปวดหัวคุณผู้ชมแม้แต่ขนาดไหนโอ้ยคนชอบนะคนชอบทำงานนะวันนี้
ค่ะ
วันที่พี่แจ๊กกะรีนไปเจอเนี่ยเอ้ยจินก็เด้งแล้วเด้งอีกเด้งสู้กล้องไปเลยค่ะ
เออ ค่ะ
ถ้าต่างประเทศก็กราบประทานอภัยจริงๆ เพราะว่ายังพี่น้องทางลาวพี่น้องยุโรปเนี่ยบอกว่าถ้ามีคิวเนี่ยบอกเลย แต่ว่าน้องแมวน่ะ มันก็ไปบ่ได้หนึ่งแล้วก็สองแบบว่าไปงานหลายแล้วสิวิน ปกติเวลาออกงานเนี่ยจะเวียนหัว มันเหมือนมันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้มันเวียนอะค่ะ โรค
แต่ว่ายังรับอยู่นะคะ
รับรับค่ะรับค่ะ ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน ถ้าเกิดว่าอยากติดตามก็ช่องจินตหรา Channel จินตหรา Official นะคะ เข้าไปดูกันได้ หรือไม่งั้นก็ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ
นี
นี่่คุณผู้ชม
ปากหวานสุดๆเลยพี่จินค่ะอ้าว
ค่ะ